คุณเคยผิดคำสัญญากับใครสักคน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอยากสัญญาไหมครับ ผมเคยสัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งว่า ผมจะเป็นเพื่อนกับเธอตลอดไป และจะไม่มีวันจีบเธอโดยเด็ดขาด แต่ผมก็ดันโคตรจะชอบเธอเลย โคตรอยากเป็นแฟนกับเธอมากอะ แต่ก็เพราะคำสัญญา ผมเลย ไม่รู้ว่า ถ้าวันนี้ผมเปลี่ยนใจบอกชอบเธอไป ผมจะผิดหรือเปล่า
นักเรียนประชาสัมพันธ์นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนำกระเป๋านักเรียน ทันทีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลา สิบโมงสี่สิบห้าให้นักเรียนเข้าแถวตามคณะสี โดยเข้าแถวตามดังต่อไปนี้นะคะ สีแดงให้เข้าแถวที่โรง สีเหลืองเข้าแถวที่โรงซ้ายมือ สีม่วงเข้าแถวบริเวณลานกลางโรงฝั่งขวามือ สีเขียวและสีฟ้า ถนนหน้าหอประชุมค่ะ
อุ้ยโทษครับพี่โทษครับโทษครับไม่เป็นไรครับ เออ
แจ้งไปยังนักเรียนนะคะ
ผมลืมแนะนำตัวเลยครับ ผมชื่อกัน
ถ้านักเรียนมาแล้วนักเรียนไปตามจุดนัดหมายได้เลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ม .หกแล้วครับ ผมอ่ะเป็นคนโคตรจะขี้อายเลย แต่ก็เพราะเธออะครับ ผมเลยเปลี่ยนไป เชี่ยใส่จนได้เลยว่ะ
เพราะมึงคนเดียวเลยแม่งมัวแต่มัดผมอยู่นั่นแหละ
พวกมันหล่อนี่หว่า
เฮ้ยพอพอพอแล้วจะไปเข้าแถวไงวะเนี่ย ถ้าไปตอนนี้นะมีหวังโดนยืนกลางแดดแน่ๆเลยว่ะ
เป็นข้าวไหม
ผมเป็นคนที่โคตรจะขี้อายเลยครับ
จ๊ะ
แต่ก็เพราะเธอ
ด้วยได้ไหมครับ
ผมเลยเปลี่ยนไป เธอชื่อว่าฝัน เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆครับ
พี่ครับเหยียบเหยียบผมเหยียบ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 
เธอชอบทำให้คนรอบข้างเธอมีความสุข
โอเค
ขอขอขอรูปผมด้วยครับ ขอครึ่งตัวนะพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ ฮะ โอเคครับ หนึ่ง สอง โอเคครับ
ครับ
ไปฝัน แต่ผมจะไม่ยอมให้เธอเป็นของใครหรอกนะ เฮ้ยน้อง รีบไปไหนเนี่ย
ก็ผมรีบอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยชนพี่เขาเจ็บอ่ะ
เอ้าพี่ฝัน ขอโทษครับพี่ไม่รู้ว่าไม่นึกว่าเป็นพี่ เอ่องั้นให้ผมไปส่งที่บ้านไหมครับ
บ้าน
ไม่ได้อะน้อง
ให้ผมไปส่งที่บ้านนะพี่
ไม่ได้ฝันเขากลับกับพี่ทุกวัน
ผมขอพี่
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
ผมขอพี่วันเนี้ย
เฮ้ยน้อง พี่บอกไม่ได้ก็ไม่ได้ดิ
งั้นพี่มาแข่งวิ่งกับผมปะล่ะใครชนะได้ไปส่งพี่ฝัน
ได้ เฮ้ยน้อง
ครับพี่
เฮ้ยโยฝันได้ป่าวะ
พี่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งผมอะ
ก็พี่ชอบฝันอะ คนนี้พี่ขอ
แล้วถ้าผมไม่ให้อะ ไม่พี่
หลงตีนเหรอ
ไอ้เหี้ยตามฝันเลยเดี๋ยวไว้
โห ครับ ได้ค่ะ
เฮ้ยฝัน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 ไอ้กันมีเรื่องแล้ว
ใช่เหรออยู่ไหน
เออนี่นี่เลย
โอ้ยลบลบ
นู่น
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
ฝัน เดี๋ยวก่อน
บอกเราได้แล้วเหรอ
เราก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าเราบอกฝันไปแล้วอ่ะ ฝันจะโอเคกับเราไหม
คือทำไมเราจะไม่โอเคกับแกวะ คือถ้าบอกไม่ได้อ่ะ ก็ไม่ต้องบอกนะเว้ย
ก็เราชอบฝันอ่ะ ชอบมานานมากแล้วด้วย ฝันไม่ควรจะแคร์คนอื่นอ่ะ เวลาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะ เราไม่อยากเสียฝันไปแล้วว่ะ
ไหนสัญญากับเราแล้วไง ว่าจะไม่คิดจีบเราอะ แล้วทำไมวันนี้มาเปลี่ยนไปอะ ถ้าสัญญาแล้วทำไม่ได้อะ ทีหลังก็ไม่ต้องสัญญานะเว้ย
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ปะวะ วันนั้นไม่ได้ชอบขนาดนี้นี่หว่า ฝัน เราขอโทษ เราขอโทษ
นั่งดูน้ำมองดูท้องฟ้าสีคราม สวยงามเหมือนยังเคย มันคิดถึงเวลานั้นที่ได้เคย กอดเธอไม่ห่างไกล แต่วันนี้มีแค่ฉันที่นั่งคอย ร้องเพลงอยู่คนเดียว แต่สุดท้ายชีวิตฉันก็ต้องเดิน แม้ไม่มีเธอ ฉันจะคิดถึงเธอ แค่หัวใจ ของฉันตอนนี้ไม่ดี
ฝัน
อ้าว แกยังไม่ได้เขียนเสื้อเราใช่ปะ
ใช่
เออเขียนให้เราหน่อยดิ
เขียนหน่อยนะ
อืม เอ้ยงั้นเราขอแข่งกันบ้างนะ
อืมได้ได้ เฮ้ยนั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านนะ
อ่ะ
ใจมาก เฮ้ยเฮ้ยมึง เฮ้ย
อะไรวะ
นี่
อะไรวะ
ดูดูดูนี่หน่อยเขียนว่าอะไรดูหน่อย
เนี่ยเหรอ
เออเออ
สัญญากับเราใหม่ได้ไหม ว่าจะไม่ทิ้งเราไปไหน ขอโทษที่วันนี้เราก็ไม่เหมือนเดิม
เรา
ฝันของกัน
จริงเหรอ
เออจริงดิ
เฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ยขอบใจมากขอบใจมากเดี๋ยวไปก่อน
เออ ไปโชคดีมึงเจอกัน ไอ้เหี้ย
กันไม่มีความสุขไปละ ฝันไม่มีความสุข เพื่อนเรามีแฟนกันหมดละ
ก็เหลือแต่เรา
เฮ้ย คิดว่าอะไรของมึงเนี่ย
ฝัน
หึ
ที่ฝันเขียนให้อ่ะหมายความว่าไงอ่ะ
เราหมายความว่า
เวลาเปลี่ยนหรือเธอเปลี่ยน โลกก็ยังคงหมุนเหมือนเดิมที่เห็นก็มีแต่เธอ
ช่างเหอะ ยังไง วันนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนี่
ทุกวันนี้ต้องกอดตัวเองให้เห็นว่าจะสนุกเหมือนก่อน ที่ผ่าน วิ่งหกล้มหัวเขาเป็นรอยสุดท้ายก็มีแต่ที่
เอาเอา เยอะ เก็บเก็บ ตามตามดีๆตาม
เฮ้ยข้างหลังหลังชิบหายเลย
ดีๆตาม
แล้วทำไงอ่ะกดปิด
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไร
กดยังไง
ไปยาสู้เขา
แก้ปวดต้องกินกับสุราต้องซดหมดแก้วแต่มันดังมีน้ำตาต้องแรปกับน้ำตากับกูเรื่องที่ค้างคาจากที่วันนี้ได้แบบเดิมและกีตาร์ที่บรรเลงมา Hey.
เจ็บที่ฉันไม่เคยลืมมันเจ็บที่ฉันไม่เหมือนเดิม วันนี้มันไม่เหมือนเจ็บที่เธอไม่เหมือนก่อนมันเจ็บที่ตรงไม่ได้ก่อนวันนี้มันไม่เหมือนวันนี้มันไม่เหมือนเดิมวันนี้มันไม่เหมือนเดิม วันนี้มันไม่เหมือนเดิมวันนี้มันไม่เหมือนเดิมวันนี้มันไม่เหมือนเดิ
ห้า สี่สาม
มวันนี้มันไม่เหมือน
สอง action
ฮัลโหล อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยฝันฝัน
ฝัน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  ทำนอง ฝัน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  ทำนองทำนองอยู่ไหนฝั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 น ฝันฝันฝัน
วันนี้มันไม่เหมือน เดิม